สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูฝ้ายก็จะติวข้อสอบนะคะ I G C S E นะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้อสอบที่เหมือนกับเป็นการสอบจบนะคะของอานักเรียนนะคะที่ถ้าเทียบกับในเมืองไทยก็คือม หก นะคะก็ก็เหมือนสอบจบมปลายนะคะ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของวิชาเคมีนะคะ อันนี้จะเป็นข้อสอบจริงเลยนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ตามลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้นะคะ แล้วก็ข้อสอบนะคะของต่างประเทศนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเฉลยนะคะ ก็สามารถหาเฉลยได้เลยนะคะ ในอยู่ในลิงก์เดียวกันเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ อย่างเช่นนะ ข้อแรกนะคะ เขาก็บอกว่า heating a liquid cause it to become a vapor นะคะ ก็คือเวลาที่เรานะคะให้ความร้อนนะ แล้วก็กลายทำให้สารเนี่ยกลายไปเป็นไอนะคะ become vapor ก็คือกลายเป็นไอเนาะคำนี้นะคะ ทีนี้เขาก็ถามว่า what happened what happened ก็คือเกิดอะไรขึ้นนะคะอ่า to molecules of the liquid during this process ก็คือเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับโมเลกุลที่จะเปลี่ยนไปเป็นของเหลวนะคะ ระหว่างปฏิกิริยานี้นะ คือมันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะ ในการที่จะทำให้ของเหลวนะคะ เปลี่ยนไปเป็นไอเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะอ่าข้อ A เขาก็บอกว่า uh, the molecule become bigger นะคะ ช่องแรกใช่ไหมก็จะบอกว่าโมเลกุลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า become bigger นะคะ become bigger ก็คือใหญ่ขึ้นเนาะหรือว่าอีกช่องหนึ่งเขาก็จะบอกว่า the molecules move further apart คำนี้เราจะเห็นนะคะในเทคที่มาจากประเทศอังกฤษนะค่อนข้างจะเยอะนะคะ further apart ก็คือแปลว่าไกลขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ หรือว่ามันเป็นสมบัติทางกายภาพเนาะ สมบัติทางกายภาพก็คืออะไร physical property ใช่ไหมนะคะ เพราะนั้นถ้ามันเป็นสมบัติทางกายภาพนะคะ มันโมเลกุลมันจะไม่เปลี่ยนเลยนะ ดังนั้นมันก็จะไม่เกี่ยวนะคะ ก็คือจะโมเลกุลก็จะไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น physical property มันก็จะสมบัติเดิมนะนะคะ แล้วก็โมเลกุลก็จะห่างกัน อันนี้ก็คือถูกต้องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเป็นของเหลวเนี่ยเขาก็จะมีนะคะ แรงยึดเหนี่ยวเนาะ เหมือนเชื่อมกันได้แบบเล็กน้อยนะ เหมือนเชื่อมกันได้นิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแรงที่เหมือนเชื่อมกันยึดกันเอาไว้นะคะ เป็นแรงอ่อนๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นแก๊สเนี่ยมันก็จะแบบห่างกันไปเลยเนาะ เหมือน further apart ก็คือแบบว่าแบบเขาก็จะไม่เหมือนแรงก็จะน้อยมากอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสถานะของสารเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ที่ความห่างชิดอยู่แล้วนะ ก็คือมันมันไม่เกี่ยวสารมันจะเป็นตัวเดิมนะ เพียงแต่ว่าระยะห่างนะคะของ ระหว่างโมเลกุลเนี่ยใกล้หรือว่าไกลกันนะ ถ้าสมมติว่าใกล้กันมากๆนะ ก็จะแบบ เหมือนกับก็จะเป็นของแข็งนะคะ อ่า ก็คือจะเป็น fixed position เนาะ แล้วก็ถ้าแบบห่างกันนิดนึงก็จะเป็นของเหลวนะคะ แล้วก็แก๊สก็คือห่างกันมากๆเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่า คือถ้าเป็นแบบเหมือนถ้าเป็นหนังสืออันเนี้ย คือถ้าเป็นพวกแบบ ไอ จี หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะคือเขาก็จะมีเวลาเขาพูดถึงอนุภาคของสารนะเขาจะพูดในลักษณะของ เรื่องของนอกจากความห่างชิดนะคะเขาก็จะพูดว่าของแข็งเนี่ยเวลาที่แบบเกิดการให้ความร้อนหรืออะไรแบบเนี้ยโมเลกุลนะเขาก็จะไม่เกิดการเคลื่อนที่นะเขาจะเรียกว่า vibrate ก็คือเกิดการสั่นนะคะแล้วก็ในตำแหน่งเดิมก็คือ fixed position เนาะส่วนของเหลวเนี่ยโมเลกุลก็จะแบบเกิดการเคลื่อนที่ได้บ้างนะคะแล้วก็จะสามารถชนกันได้ด้วยส่วนแก๊สเนี่ยก็คือจะชนกันได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะโมเลกุลค่อนข้างจะอิสระแล้วก็เคลื่อนที่เร็วกว่านะเร็วกว่าที่ เป็นของเหลวนะอืม ก็คือเหมือนถ้าเราแบบพูดธรรมดาก็หนังสือทั่วไปก็จะพูดว่า ของแข็งก็คือติดของเหลวก็คือห่างของแก๊สก็คือห่างมากอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่พอถ้าแบบมันเป็นของหนังสืออย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็จะแบบอธิบายเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะค่ะว่าอ่าไม่ใช่แค่ว่าติดนะแต่ติดนี่ก็คือ อยู่กับที่เลยตำแหน่งคงเดิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ fixed position เลยแล้วก็ ถ้าให้ความร้อนก็จะเกิดการสั่นเท่านั้นก็คือจะไม่เกิดการเคลื่อนที่ของโมเลกุลเลยนะคะเพราะนั้นมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการนำความร้อนนะว่าถ้านำความร้อนเนี่ยก็จะ คือถ้าเป็นของแข็งก็จะแค่ conduct เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่สามารถที่จะ convect ได้นะไม่สามารถจะพาความร้อนได้อะไรเงี้ยเพราะว่า conduct เนี่ยก็คือ ส่งความร้อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับเพราะว่าโมเลกุลเขาเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะก็จะเหมือนละเอียดขึ้นนิดนึงเนาะ อ่าต่อมานะคะข้อที่สองเขาก็จะบอกว่าอ่าอย่างเช่น some sugar is dissolved in water นะคะ dissolve ก็คือละลายเนาะเหมือนกับน้ำตาลเนี่ยมันถูกละลายอยู่ในน้ำนะเขาก็ถามว่า which diagram shows how the particles are arranged in the solution solution ก็คือสารละลายเนาะก็คือถ้าแปลแบบง่ายๆก็คือเวลาที่น้ำตาลเนี่ยมันละลายในน้ำแล้วเนี่ยค่ะมัน มีอะไรเกิดขึ้นคือพูดง่ายคือแบบเกิดอะไรขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้ำตาลละลายในน้ำก็จะมี A B C D ใช่ไหมคะอ่ะสิ่งแรกที่นะเราจะตัดเลยนะ <laughs> ก็คือ D นะคะ D เนี่ยก็จะตัดเลยเพราะว่าเขาจะให้นะคะวงกลมสีเทาเนาะเป็นแบบ เป็นน้ำตาลแล้วก็วงกลมที่ไม่มีสีใช่ไหมเป็นน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำตาลเนี่ยมันก็ไม่ลอยในน้ำหรอกเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาหนักกว่าน้ำนะคะเนาะถ้า sugar เนี่ยสูตรโมเลกุลเขาจะใหญ่กว่านะคะ ซี สิบสอง ซี สิบสอง นะคะ เอช ยี่สิบสอง เนาะ โอ สิบเอ็ด นะคะตัวเนี้ยก็จะเป็นสูตรโมเลกุลของ sugar เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยแค่ เอช ทู โอ เองเนาะ <laughs> นะคะ น้ำตาลจะลอยบนน้ำได้ยังไงนะทีนี้มันก็จะเหลือเป็น A B C ใช่ไหม ข้อ C เนี่ยก็ผิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดการแยกชั้นนะ เขาก็ผสมกันหมดนะคะ ก็จะมี A กับ B ซึ่งจริงๆ A กับ B เนี่ยก็จะแบบคล้ายกันมากๆเลยใช่ไหมเหมือนอืมจะเอาข้อไหนดี <laughs> เหมือนกันขนาดนี้จะดูจากอะไร ถ้าเหมือนกันขนาดนี้จะดูจากอะไรก็ให้นะคะดูให้ลองนับจำนวนวงกลมดูแล้วกันเนาะ ให้ดูจำนวนวงกลมนะ ก็อย่าง A เนี่ยนะคะ ก็คือน้ำตาลเนี่ยมันจะเท่าๆกับน้ำเลยใช่ไหมน้ำตาลมันจะเท่าๆกับน้ำนะคะใช่ไหมแต่ว่า B เนี่ยน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะน้อยกว่าน้ำนะ ประมาณหนึ่งนะคะ เหมือนน้ำตาลก็จะมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันมีหกน้ำก็จะมีเยอะกว่านะคะ ก็เลยตอบเป็นข้อ B บ่อยเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือน้ำตาลนะคะมันจะละลายในในน้ำใช่ไหม มันก็เหมือนกับน้ำก็ควรจะเยอะกว่า เพราะว่าน้ำเขาเป็น solvent คือตัวทำละลายมันก็จะสามารถล้อมรอบตัวถูกละลายได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอย่างข้อ A เนี่ย อันเนี้ยก็คือละลายได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาอิ่มตัวได้ใช่ไหม เพราะว่านะเพราะว่าเวลาที่เราเอาตัวทำละลายนะคะ ไปใส่ในเอาตัวถูกละลายไปใส่ในตัวทำละลายเนี่ย คือเอา solute ไปใส่ใน solvent เนี่ย บางทีมันอิ่มตัวได้เหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ย A เนี่ยมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเนาะ ก็ตอบเป็นข้อแบบ B boy นะคะ อ่า ต่อมา ข้อที่สามนะเขาก็บอกว่า which state occur in distillations นะคะ ข้อนี้ก็คือเหมือน state เนี่ย มันก็จะแบบแปลว่า stage อะเนาะ ก็คือแบบ stage ก็คือเหมือนแบบว่าเวทีอะไรประมาณเนี้ย เพราะนั้นก็จริงๆก็ไม่ต้องแปลคำนี้นะ ก็คือเหมือนภาพรวมก็คือเขาก็พูดประมาณว่า คือเอ่อการกลั่น distillation แปลว่าการกลั่นนะคะ เหมือนแบบว่าข้อไหนเนี่ยที่อธิบายถึง occur ก็คือเกิดขึ้นนะคะ เหมือนข้อไหนที่อธิบายการกลั่นเนี่ยได้ดีที่สุดนะ ก็คือเหมือนข้อไหนที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นของการกลั่นได้ดีที่สุดนะ ก็คือเหมือนการกลั่นเนี่ยทำไมถึงกลั่นได้ล่ะนะคะ ประมาณเนี้ยนะคะ ก็กลั่นเนี่ยการกลั่นเนี่ยมันจะเกิดจากการที่นะคะเราเนี่ยแยกของเหลวนะออกจากของเหลวนะคะ ซึ่งของเหลวเนี่ยจะต้องผสมเข้าด้วยกันด้วยนะนะคะ ก็คือของเหลวสองเนี้ยผสมเข้าด้วยกัน ก็คือสามารถละลายกันได้อะโอเคไหมก็คือแบบคือต้องละลายเข้ากันได้ แล้วก็จุดเดือดก็จะห่างกันพอสมควรนะ ถึงใช้ distillation นะคะ ธรรมดาได้เนาะ ก็คือแบบห่างกันระดับหนึ่งนะคะ ไม่ควรจะใกล้กันมาก ถ้าแบบใกล้กันจะต้องกลั่นลำดับส่วนเนาะอ่าแต่ว่าถ้าของเหลวเนี่ยมันเกิดการแยกชั้นนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะ distillation ได้ ก็ต้อง extract นะ ก็คือต้องสกัดนะคะ แยกเขาออกมาเนาะ เป็นการ extraction นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้นะคะ เนาะก็คือจะต้องมีข้อแม้คือของเหลวกับของเหลวแล้วก็ของเหลวเนี่ยจะต้องผสมกันด้วยนะ อ่ะเฮียเขาก็บอกว่าอย่างข้อ A นะก็คือมีการ condensation then evaporation ก็คือแปลว่าควบแน่นนะคะ อ่า มากกว่าระเหยนะ evaporation ก็คือการระเหยนะ ข้อ B ก็คือ condensation then filtration นะ filtrate ก็คือกรองนะคะ ซึ่งก็ตัดทิ้งไปเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าการกรองเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะคะ จริงๆการ filtration เนี่ยมันจะเป็นการแยกของแข็งนะคะออกจากของเหลวนะ ซึ่งของแข็งกับของเหลวนั้นเนี่ยมีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ผสมกันด้วยนะ มันถึงจะสามารถที่จะเกิดการ filtration ได้ ซึ่งอันนี้ค่ะมันไม่สามารถที่จะ filtrate ได้เนาะ อืม มันก็จะเหลือเป็นนะคะ A กับ B นะ เออขอโทษค่ะ ก็คือเหลือเป็น A กับ C เนาะ แต่ว่าข้อนี้เราก็ตอบข้อ C นะ ก็คือระเหยนะคะ มากกว่าการควบแน่นเนาะ ก็จะเหมือนแบบทำให้เกิดการกลั่นได้ ก็คือเหมือน แปลว่าก็คือใช้การระเหยอะค่ะ อืม ก็คือถ้าเขาระเหยได้มากอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถที่จะกลั่น กลั่นได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า คือระเหยอะก็คือเวลาเราเอ่อเวลาเราจะกลั่นสารเราต้องให้ความร้อนนะก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยไปทำให้เขาเย็น เพราะนั้นมันจะต้องเป็นไอน้ำก่อนนะคะ ในปริมาณที่มากเนาะ ซึ่งถ้าไอน้ำมันเยอะๆเนี่ยค่ะ เวลามันควบแน่นเนี่ย มันก็สามารถที่จะกลั่นได้เนาะ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดนะ การควบแน่นได้ดีอะค่ะ มันก็กลั่นได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเขาก็จะไม่ระเหยนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเป็นข้อ C ก็คือ evaporation then condensation เนาะ แต่ว่าข้อเนี้ยก็ตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนการระเหยกับการกลั่นอะไรประมาณเนี้ย การระเหยกับการควบแน่นอะมันจะเกี่ยวข้องกับการ distillation อยู่แล้วนะ อย่างอื่นไม่เกี่ยวนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อ สี่ เขาก็บอกว่า some paraffin is contaminated with soot นะคะ soot ก็คืออะไร soot ก็คือเขม่านะคะ ขี้เถ้าอะไรประมาณนี้ อ่า แล้วเขาก็บอกว่า the soot is removed as shown ก็คือว่าเขาก็บอกว่าเนี่ย ก็คือว่าพาราฟินนะคะ มันก็จะเหมือน contaminate ก็แปลว่าปนเปื้อนอะเนาะ นะคะ contaminate ก็คือปนเปื้อน ปนเปื้อนก็คือเหมือนเป็นสารที่เราแบบไม่ต้องการอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาว่าอยากจะเอาเขม่าออกจากพาราฟินนะ เขาควรจะทำยังไงนะคะ เพราะนั้นเนี่ยขั้นแรกเลยเนาะคำถามแรกก็คือว่า เราเนี่ยนะคะรู้หรือเปล่าว่าพาราฟินเนี่ยมันเป็นสารกลุ่มไหนนะคะ <laughs> อ่าพาราฟินเนี่ยเป็นสารกลุ่มไหนเนาะถ้าแบบนึกถึงสารที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยนะคะก็ให้เรานึกถึงเทียนเนาะนะพาราฟินเนี่ยก็คือสารที่นั่นแหละเอาไปใช้ทำพวกเทียนไขต่างๆนะเทียนเจลอะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นพาราฟินเนาะคือเป็นสารที่สกัดได้จากปิโตรเลียมนะคะก็จะมีลักษณะเหมือนเทียนนะเพราะเขาเป็นสารตั้งต้นในการทำเทียนเราจะเรียกว่าพาราฟินนะคะ อ่า ทีนี้เขาก็ถามว่า which method is used to remove the soot ก็คือวิธีไหนที่แบบเราจะนะคะเอาเขม่าออกไปนะ อันแรกก็คือ cracking ไหมเออ ก็คือแบบว่านะคะเหมือนกับทำให้มันแตกออกนะ เหมือนเคาะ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 นะคะ หรือว่าอันที่สองก็คือนะ การเอ่อ crystallization นะคะ crystallization ก็คือการตกผลึก อ่า นะคะ การตกผลึก แล้วก็ diffusion นะ diffusion ก็คือการแพร่นะคะ ซึ่งการแพร่เนี่ยโอ้โหอย่าเลยนะคะ เพราะว่าการแพร่เนี่ย มันจะต้องเป็นการเคลื่อนที่ของอนุภาคนะคะ ที่เคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปต่ำนะ หรือว่าพูดง่ายคือตัวสารเยอะไปสารน้อยแหละ เราก็จะเรียกว่าการแบบ diffusion นะคะ หรือว่าการแพร่เนาะอ่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่ครูจะบอกนะ ก็คือว่าอย่างพาราฟินอย่างเงี้ย ในสภาวะปกติอะคือมันไม่แพร่ไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นของแข็งที่แบบอย่างคือมันก็ไม่เชิงแบบของแข็งขนาดนั้น จริงๆก็คือมันก็จะหลอมเหลวค่อนข้างง่าย มันก็คือเทียนนะคะ เพราะนั้นมันจะไม่แพร่หรอกนะ ก็ไม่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 แพร่นะคะ ก็เหมือนให้นึกถึงเทียนอะเทียนมันก็ไม่แพร่ใช่ไหมอืมอ่ะแล้วก็ filtration นะ ก็คือการกรองนะ ก็ตอบข้อนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวจะอธิบายเนาะเพราะอะไร เพราะว่านะคะ ก็คือพาราฟินเนี่ยมันสามารถที่จะแบบหลอมเหลวได้ใช่ไหม เวลาที่เราเอามันไปให้ความร้อนนะคะ เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันผสมกับเขม่าเนาะ หนูก็เอามันไปหลอมเหลวนะคะ พอหนูหลอมเหลวเนี่ย หนูก็กรองออกนะ อืม นะคะเขม่าเนี่ยมันก็จะติดอยู่บนกระดาษกรองนะคะ ส่วนพาราฟินเนี่ยนะ มันก็จะนะคะสามารถที่จะไหลลงมาได้นะนะคะ ตัวนี้ก็จะ filtrate นะคะ ได้เนาะ ส่วนอันแรกเนี่ย cracking นะคะ ก็คือมันเป็นของแข็งกับของแข็งนะ เพราะนั้นเราก็ไม่จะเหมือนทำให้มันแตกก็น่าจะไม่ได้อะนะคะ อืม แล้วก็การตกผลึกนี้ไปกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าพาราฟินเนี่ยเขาเป็นไฮโดรคาร์บอนเนาะ เพราะนั้นเขาจะนะคะไม่ไม่มีลักษณะของการตกผลึกอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่ได้หมายถึงว่าสารที่เป็นที่เป็นไฮโดรคาร์บอนหรือปิโตรเลียมมันตกผลึกไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะการตกผลึกเนี่ยมันจะใช้แยกนะคะ สารที่เหมือนกับว่าผสมกันโดยที่สารนะมันจะต้องละลายเข้าด้วยกันเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเป็นผลึกนะ แล้วก็แยกเขาออกมา อย่างเช่นสมมุติว่าสมมุติว่าสารกันบูดนะ หรือเอาเอาง่ายๆก็ได้อย่างเช่นใครเดียวอย่างเช่น สารส้มอย่างเงี้ยเหมือนเราต้องเอาสารส้มไปทำให้มันอิ่มตัวใช่ไหมนะคะต้มน้ำแล้วไปทำให้มันอิ่มตัวนะคะอิ่มตัวแล้วก็ทิ้งไว้นะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อย่างเงี้ยให้มันเกิดการฟอร์มผลึกเราก็จะได้สารส้มที่มันบริสุทธิ์ออกมานะคะแล้วก็ สารต่างๆที่ผสมอยู่ในสารส้มเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ในน้ำนึกออกไหมเหมือนแบบสารส้มก็จะตกผลึกนะอันนี้ก็จะแบบเป็นตัวที่มัน contaminate ก็จะแบบลอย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 อยู่ในน้ำอะไรประมาณเนี้ยเราก็เอาสารส้มออกมาอันนี้ก็จะเป็นสารบริสุทธิ์ นะคะแล้วก็พวกของผสมต่างๆก็จะอยู่ในตัวทำละลายอะไรประมาณเนี้ยซึ่งพาราฟินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาทำอะไรแบบนี้ได้นะคะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขม่าหรือชูเนี่ยเขาก็เป็นของแข็งอยู่แล้วนะมันไม่จำเป็นจะต้องไปตกผลึกนะแล้วตกผลึกเนี่ยมันก็ วุ่นวายด้วยนะคือตัวสารเองก็ไม่ทำไม่ได้ด้วยนะคะเอ่อแบบหมายถึงว่าพาราฟินก็ไม่มีผลึกด้วยแล้วก็ กระบวนการตกผลึกเนี่ยก็ยังเป็นกระบวนการทำที่ยุ่งยากนะคะบางทีเนี่ยใช้เวลาเนาะสองอาทิตย์สามอาทิตย์อย่างเงี้ยบางทียังไม่ได้ผลึกเลยนะนะคะเพราะนั้นก็ เนาะก็ไม่ดีหรอกนะ <laughs> ต่อมา ข้อห้านะคะเขาก็บอกว่าอ่ะเนี่ยดูรูปนี้ The diagram showed the nuclei of four different atoms ก็แผนภาพนี้นะคะก็จะโชว์นิวเคลียสนะ nuclei ก็คือนิวเคลียสนะคะของอะตอมนะสี่ อะตอมที่ different ก็คือแตกต่างกัน which two atoms are isotopes of each other ก็คือ อะตอมในข้อไหนที่แบบคู่ไหนที่เป็นไอโซโทปกันอะไรประมาณนี้นะเพราะนั้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าไอโซโทปนะไอโซโทปก็คืออะไร โปรตอนเท่าใช่ไหมอืมนะคะโปรตอนเท่านิวตรอนไม่เท่าเนาะ ไอโซโทปเนี่ยเป็นสภาวะของธาตุนะไอโซโทปเนี่ยเป็นสภาวะของธาตุนะคะสภาวะที่ธาตุเนี่ยคือมีโปรตอนเท่ากันเนาะแต่ว่านิวตรอนเนี่ยก็คือไม่เท่ากันนะคะ ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นแฝดกันอะ ก็คือหน้าเหมือนกันแต่เป็นคนละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมันเคยมีข้อสอบถามเนาะว่าแบบโปรตอนเท่านิวตรอนเท่าอย่างเงี้ยเป็นไอโซโทปหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่นะถ้าโปรตอนเท่าอ่ะนิวตรอนเท่าอ่ะเป็นธาตุเดียวกันซึ่งไอโซโทปอะค่ะมันเป็นธาตุชนิดเดียวกันแต่มันเป็นคนละตัวเข้าใจป่ะอย่างเช่นคาร์บอนสิบสองกับคาร์บอนสิบสี่อย่างเงี้ยเป็นธาตุคาร์บอนเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสมบัติที่ต่างกันนะคะคาร์บอนสิบสองเขาก็จะแนวแนวแบบ ทั่วๆไปอะแต่ว่าคาร์บอนสิบสี่ก็คือแผ่รังสีได้เอาไปใช้ในแบบการ ดูอะไรแบบสิ่งมีชีวิตซากดึกดำบรรพ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็คือเหมือนเป็น เป็นแฝดกันอะหน้าเหมือนกันแต่ ทำงานได้ไม่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย นะคะเพราะนั้นไอโซโทปคือโปรตอนเท่ากันนิวตรอนไม่เท่านะคะโปรตอนเท่าก็จะมี Q กับ R เนาะแล้วก็ นิวตรอนไม่เท่า ก็เนี่ยแหละ ตอบ คิว อาร์ เลยนะคะ <laughs> เนาะเพราะว่าถ้าเกิดนิวตรอนเท่านะคะ โปรตอนไม่เท่านี่เขาจะเรียกไอโซโทนนะ S กับ P นี่เขาเป็นไอโซโทนกันนะ ก็คือนิวตรอนเท่าเนาะอ่าต่อมานะคะ ข้อที่ หก นะ เขาก็บอกว่า which atom has twice as many neutron as protons เขาก็บอกว่าอะตอมข้อไหนนะคะ ที่มีแบบนิวตรอนนะคะ มากกว่าโปรตอนเนาะก็คือ <laughs> twice sorry ค่ะ twice <laughs> นะคะสอนภาษาอังกฤษจริงปะเนี่ย <laughs> twice เหมือนกับว่าเป็นสองเท่านะ คนเราก็ผิดพลาดกันได้นะคะ โอเคสองเท่าเนาะ ก็คือเขาก็บอกว่าแบบนั่นแหละ ก็คือ which atom has a twice เนาะ ก็คือเหมือนแบบมีมีเอ่อนิวตรอนเป็นสองเท่าของโปรตอนนะคะ ก็โปรตอนหนึ่งทุกอันเลยมั้ง ยกเว้นอันสุดท้ายเนาะหนึ่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นสองนะ นิวตรอนก็คือเอาบนลบล่างนะ ก็คือเอาเลขมวลนะคะ ลบกับเลขอะตอมนะ ก็เอาบนลบล่างก็คือหนึ่งลบหนึ่งก็ศูนย์นะ นิวตรอนก็หนึ่งนะคะ อันนี้นิวตรอนก็สองนะคะ อันนี้นิวตรอนก็สองใช่ปะเพราะนั้นก็ตอบข้อ C เลยนะคะ คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยจริงๆไม่ต้องแปล twice ก็ได้เลยเนาะ เพราะว่าคือสามข้อนะหนึ่ง สอง สี่เนี่ย โปรตอนกับนิวตรอนจะเท่ากันนะคะ ก็จะมีแค่ข้อ สาม ข้อเดียวที่นิวตรอนเนี่ยมันจะเยอะกว่านะเยอะกว่าโปรตอนนะก็ตอบได้เลยนะ แต่ว่าก็โอเคตรงกับโจทย์ด้วยแหละ ก็คือเยอะกว่ากัน สอง เท่านะคะ ก็ตอบเป็นข้อ C เนาะโอเค ต่อมาข้อ สิบ นะคะ ข้อ สิบ ข้อ สิบ เนี่ยคือจะต้องบอกว่าอย่าคิดลึกนะคะ <laughs> อย่าคิดลึกนะคะ เออเนาะเหมือนแบบเวลาทำข้อสอบอย่างเงี้ย เราต้องแบบตั้งสตินิดนึงด้วยนะ <laughs> ว่าแบบทำอันไหนอยู่นะ เพราะว่าข้อสอบมันจะไม่เหมือนกันนะ เหมือนแบบถ้าบางบางอย่างมันก็ต้องแบบคิดเยอะค่ะ แต่ว่าบางอย่างก็เออเห็นอะไรก็ทำอันนั้นแหละนะเขาก็บอกว่า a gas has the molecular formula เนาะ ก็คือแก๊สเนี่ยจะมีสูตรโมเลกุลเป็น N O C L นะคะ ก็คือแบบนี้ อ่า แล้วก็ which diagram could show molecules of the pure gas N O C L เขาก็ถามว่ารูปไหนที่แสดงนะคะ โมเลกุลของแก๊สบริสุทธิ์ N O C L เขาก็ถามว่ารูปไหนล่ะ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ สิ่งที่จะตัดออกก่อนเลยก็คือ A กับ C ใช่ปะนะคะ ก็คือตัดทิ้งเลยเนาะ เหตุผลเพราะว่าอะไร A เนี่ยจะเป็นอะตอมใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกโมเลกุลนะคะ ส่วน C เนี่ยเป็นโมเลกุลก็จริงแต่เป็นธาตุนะ ใช่ไหม ไม่ใช่สารประกอบนะ เพราะว่าอะตอมชนิดเดียวกันอะก็ถือว่าเขาเป็นธาตุนะ อืม ทีเนี้ยมันก็จะมีนะคะ B กับ D ทำไมครูถึงบอกว่า เออ เห็นอะไรก็ทำอันนั้นไปนะ ก็คือว่าปกติอะค่ะ เหมือนกับ NaCl อะไรแบบเนี้ย ปกติแล้วว่า อืม O เนี่ย เนาะ มันจะแบบว่า ไม่ค่อยเป็นไอ้นี่หรอก อืม แบบไม่ค่อยเป็นอะตอมกลางหรอกนะ น้อยอะไรเงี้ยนะคะ ปกติเนี่ย ถ้า NaCl อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับ N นะ อะไรเงี้ย ก็ดูจะเป็นอะตอมกลางได้ดีกว่านะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเขากำหนดมาแบบนี้เลยเนาะ เพราะนั้นกำหนดแบบนี้ก็ทำแบบนี้แหละนะ <laughs> ก็คือ O ก็คือ O ก็คืออ่า อันที่มันเทาๆอยู่กลางใช่ปะ แล้วก็ Cl นะคะ เป็นสีขาวก็อยู่ข้างๆเนาะ แล้วก็ N นะคะ เป็นสีดำก็อยู่ข้างๆนะ ก็ตอบเป็นข้อ B นะ ก็คือเห็นอะไรก็ทำอันนั้นเลยไม่ต้องคิดเยอะนะ อันนี้ก็คือเอาแค่นี้เลย โอเคไหม นะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อ สิบเอ็ด นะ ก็คือเขาบอกว่านะคะ butene butene dioic นะคะ acids นะคะ um, has a structure shown ก็คือเนี่ย ไอสารตัวเนี้ย มันก็มีโครงสร้างแบบเนี้ย เขาก็ถามว่าสูตรโมเลกุลนะคะ what is uh, the molecular formulas of butene dioic acid คืออะไร นะคะ เออ ชื่อมันอ่านยากเลยนะ butene เออ T E N E butene dioic ถูกแล้วนะคะ butene dioic ก็คือไอสูตรโครงสร้างเนี้ยมันคืออะไรใช่ไหม ก็นับเลยค่ะว่าโมเลกุลมีเท่าไหร่นะ นะครูทำข้อสอบ อันนี้ครูมีความสุขมากเลย <laughs> ทำ ACS นี่แบบโอ้ยตายแล้ว สมองฉันลาก่อนอ่ะ อ่ะ อันนี้คาร์บอนสี่นะ อันนี้ก็คือคาร์บอนคาร์บอนสี่นะคะ แล้วก็ดู O นะ ดู O ออกซิเจนหนึ่ง สอง สาม สี่ O ก็สี่นะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนนะ ก็นับนับไปนะคะ อ่า นับนับไปเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ไฮโดรเจนก็สี่นะคะ เห็นไหมตอบเลย สี่ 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 นะคะ ก็คือ what is the molecular formula of butene dioic acid is a ซี โฟร์ เอช โฟร์ โอ โฟร์ บี โอเคไหมต่อนะคะ อ่าออกหมดแล้วนะคะ โอเค ก็เตรียมข้อสอบมานะคะ เท่านี้นะ เห็นไหมก็เป็นตัวอย่างนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นฉบับแรก <laughs> มันไม่ได้ออกฉบับเดียวนะคะ มันก็คือมีหลายฉบับเลยนะ อ่ะ